สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับแนะนำต้นไม้ภายในบ้านนะครับ พอดีว่ามีต้นหนึ่งนะครับที่เป็นต้นด่างเนาะแล้วก็กำลัง มีความสนใจในตลาดเลยนะครับ อ่าก็คือต้นนี้นะครับเป็นต้นพลับพลึงนะครับ แต่เป็นพลับพลึงด่างเนาะก็จะมีใบสีเขียวแล้วก็สีขาว ปกติมันจะไม่ด่างนะครับ แต่ด่างก็จะหายากนะครับ ต้นนี้เนี่ย แม่ปลูกไว้นะครับ นานพอสมควรแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ต้นนะครับมีความยาวอยู่ที่ เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอไว้ใน YouTube นะครับ แล้วก็ เราจะ ให้คนอื่น search เนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ขายนะครับ เล่นตัวอยู่นะฮะ ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ ดูตามนี้นะครับ ความสูงจากโคนถึงยอดประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนาะหรือประมาณสามฟุตนิดๆนะครับ แล้วก็ ใบนะครับ ใบที่ยาวที่สุด เดี๋ยวเราจะวัดใบนี้แล้วกัน ใบยาวที่สุดตอนนี้ยาวอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ อ่า ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร วันนี้วันที่อ่า ยี่สิบ ยี่สิบสี่สิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราจะเลี้ยงไปจนกว่ามันจะโตขึ้นไปมากกว่านี้นะฮะตอนนี้เนี่ยก็มีหลายใบละ แล้วก็เริ่มแตกหน่อนะครับ กับกระถางที่อันใหญ่โตมโหฬารนะครับ นี่ก็จะเป็นพลับพลึงด่างนะครับพลับพลึงด่างดอกจะเป็นสีขาวนะครับ มีแกมม่วงนิดๆนะครับ แล้วก็มีเกสรที่ยาวยื่นออกมานะครับ ก็สามารถปลูกประดับไว้ในบ้านได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพันไม้ที่หายากพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่า ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดู ตรงโคนนิดนึง โคนตรงนี้ สุขภาพค่อนข้างดี นะครับวันนี้พรวนดินเนาะจะมีใบนี้ตายไปนิดนึงอืม นะฮะดูตั้งแต่โคนตรงนี้นะฮะก็ยังสุขภาพดีอยู่นะครับ เออโอเคเนาะสวยงามนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับ ถ้าใครนะครับอยากได้นะครับลองคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวค่อยดูในเรื่องของราคาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพลับพลึงด่างในบ้านผมวันนี้นะครับ สวัสดีครับ